สวัสดีครับผมนูมานะรถบ้านสามแยกกระจับบ้านโป่งราชบุรีบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองสภาพดีครับผมวันนี้เรามีรถคันนี้มานำเสนอครับผมเราจะได้เป็นรถ TOYOTA FORTUNER ครับผม รถบ้านสภาพดีตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ 4 wheel เครื่อง 3,000 นะครับผม ราคาตัวรถคันนี้ไม่แพงนะผมอยู่ที่ 530,000 บาทเท่านั้นนะครับผมรถปี 2008 นะครับผมออโต้ 4 wheel สวยๆสดๆเดี๋ยวผมพาดูตัวรถเลยนะครับ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะครับผมคันนี้ ล้อแม็กลายเดิมๆติดป้ายแดงมาเป็นลายตัวนี้เลยนะครับผมยางได้ Bridgestone นะครับผมดอกยังหนาอยู่นะครับผมมีสัก 2-3 ปีค่อยเปลี่ยนใหม่นะครับผม มีไฟตัดหมอกข้างใต้ครับผมโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผมตัวนี้เขาเรียกว่าตัวหน้ายักษ์นะครับผมเลขทะเบียนชกชถถุง8951กทมนะครับผม มีกระจกมองมุมนะครับผม เครื่อง 3,000 นะครับผม รถครอบครัว 7 ที่นั่งครับผม มีแร็คข้างบนนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลัง 2 จุดนะครับผมยางอะไหล่มีมาให้นะครับผม ตัว VSC นะครับผมตัวนี้เขาจะมี VSC นะครับผม เป็นเกียร์ 4 wheel นะครับผม 4 wheel ก็จะมี Full Time 4 wheel 4WD นะครับผมประมาณนี้นะครับผมจริงๆมันปรับ 4 High 4 Low ได้นะครับผมปรับขับ 2 ได้นะครับคันนี้ โอเคกุญแจมาครบแบบนี้เลยนะครับผม มาแบบนี้เลยมาครบๆเลย ไปดูในตัวรถกันนะครับ เดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดูนะครับผม ตัวนี้มีเป็นตัว security กันขโมยด้วยนะครับผม โอเคเลยนะครับผม พวงมาลัย multifunction มี cruise control นะครับผมมีระบบVSC นะครับผมควบคุมการทรงตัวนะครับผมเกียร์ออโต้ นะครับผมเกียร์ออโต้มีเกียร์ four อยู่ในนี้นะครับผมตัวเล็กคือเกียร์ four ของเขานะครับผม โอเคเลยมีจอ Android มาให้นะครับผมผมทดสอบให้แล้วนะผมจอ Android เชื่อมต่อกับ multifunction ใช้งานได้ปกตินะครับผม ประมาณนี้นะครับผมจอ Android ก็จอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมพร้อมใช้งานเลยนะครับผม มีกล้องบันทึกนะครับหน้ารถให้นะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมเห็นปะ มาแบบนี้เขาติดจากเจ้าของเดิมมาให้นะครับผมสภาพดีนะ โอเคเลยนะผม พรมที่เท้าเนี่ยก็สวยนะครับผมเขาติดมาแบบ สวยดีนะครับผมชอบ เบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับผม ฝากระโปรงด้านหน้าดึงตรงนี้ตัวนี้มีตัวล็อกเทคมาให้ด้วยนะครับผมกุญแจเขาเป็นแบบนี้นะ ก็มาแบบนี้ก็ไปแบบนี้เลยนะครับผมกระจกไฟฟ้าหุบไฟฟ้านะผมเป็นปรับไฟฟ้าซ้ายขวาเป็นระบบไฟฟ้านะครับผม ตัวนี้กระจกไฟฟ้าที่บ้านนะครับผมเซ็นทรัลล็อกตัวล็อกกระจกนะครับผม เบาะหนังสีครีมตัวรถสีดำนะครับผม มาดูเบาะด้านหลังต่อเลยนะครับผมแบบนี้นะครับผม พรมคือสวยมากนะครับผม น่าจะหลายพันอยู่นะครับ น่าจะประมาณสัก 4,000 ได้นะครับผมพรมลายแบบนี้นะ แบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับผม ข้างหลังนะครับผมสำหรับคนนั่งคนที่ 6 คนที่ 7 นะครับผมก็ประมาณนี้นะ มีพรมเข้ารูปมาเหมือนกันนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผม โอเค ตัวนี้จะเป็นแอร์เพดานนะ แอร์เพดานนะครับผมตัวหน้ายักษ์เขาจะได้แอร์เพดานเย็นทั่วถึงนะครับผมหัวน็อตฝากระโปรงท้ายไม่แกะไม่ไขนะผมเห็นปะ ตะเข็บด้านหลังฝั่งขวานะผมเดิมๆนะครับผม ด้านหลังฝั่งซ้ายนะผม เดิมๆสวยๆเลยนะครับผม เดี๋ยวดูแม่แรงก่อนมีปะโอเคแม่แรงมีมาให้นะครับ อุปกรณ์ครบเลย แม่แรง ยางอะไหล่นะครับผม ประมาณนี้นะรุ่นนี้เติมน้ำมันดีเซล B7 นะครับผม ไปดูเครื่องยนต์กัน เครื่องดีเกียร์ดี เดี๋ยวดูตรงเครื่องก่อนใส่กิ๊กเลยนะเห็นปะ เดิมๆสวยๆนะครับผมมาแบบนี้เลยนะครับผม หัวน็อตไม่แกะไม่ไขนะผมชิ้นฝากระโปรงชิ้นแก้มนะครับผม เดิมๆเลยนะผมแผ่นเพจอยู่ตรงนี้นะครับผม แบตเตอรี่เปลี่ยนมา วันที่27เดือน6ปี65นะครับผม ฝากระโปรงเดิมมีตาโตโยต้านะครับผมคานหน้ามีตัวเลขคานเดิมของเขานะครับผม วงกลมๆนะครับผมซ้ายขวาอยู่ครบนะครับสติกเกอร์ของเขานะครับผมชิ้นแก้มฝั่งขวาหัวน็อตไม่แกะไม่ไขโครงสร้างเดิมทั้งคันนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสวยเลยนะครับคันนี้ ก็ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมก็สรุปกันนิดนึงครับผมเราจะได้รถตัวรถเนี่ยเป็นรถ TOYOTA FORTUNER นะครับผมเป็นเครื่อง 3.0 ตัว V 3.0 V เกียร์ออโต้ 4 Win นะครับผมเลขไมล์ 200,000 โลนะครับผมรถบ้านสภาพดีโครงสร้างเดิมทั้งคันเลยนะครับผมหัวน็อตไม่แกะไม่ไขนะครับ ตัวรถสีดำเบาะหนังสีครีมนะครับผมมีตัวนี้มีระบบเบรกระบบควบคุมการทรงตัว VSC ด้วยนะผมเวลา ช่วยในการทรงตัวนะผมก็ประมาณนี้นะครับผมเกียร์ 4 ก็คือปรับ 4 High 4 Low ได้ปรับขับ2ได้นะครับผมเลือกการใช้งานได้ตามชอบเลยนะครับ คร่าวๆประมาณนี้ครับผมราคาตัวรถของเขาก็อยู่ที่ 530,000 บาทเท่านั้นนะครับผมราคาก็สมเหตุสมผลนะครับไม่แพงนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมคร่าวๆได้รถบ้านสภาพดีราคาไม่แพงถือว่าเป็นรถที่ดีของเราอีกคันหนึ่งครับผม